นี่นะคะร้านชานมนะคะ นี่หอ นี่หอ
นี่ค่ะ
อ๋อ
ขนาดนั้นเลยเหรอ เคยได้ยินคำว่า Big Data ไหมครับ Big Data จีนนำเรื่องของ Big
คน
อยู่ช่องเขาเสือกระโจนค่ะ
คือตอนนี้เรายังไม่เห็นเสือกระโจน
ใช่
นะเรา
คนกระโจน
มีแล้วก็
กระโจนข้ามไป
ใช่
เดี๋ยวให้ดูอายืนยืนยืน
เออ นั่นแหละ
และ
สวยอยู่
หนึ่งนะ ไม่ต้องเขินเขินทำไม แล้วก็หันหน้ามองกล้องนั่นแหละ เขินทำไม
จะสิบอกอีก
ที่บอกอีก โทรศัพท์นะอยู่กับแบงค์เนาะ
อยู่นี่
ถ่ายรูป สูบแม่สูบยา
ลงบอกปีสองชั่วโมงสามชั่วโมง เอาไปไหน มันสวยมากเลย
มาเร็ว
มามามารวมกันค่ะ
อ้าวตายแล้ว
รวมรวมรวมกรุ๊ป
ได้เดี๋ยวได้ไปช่วยถ่ายด้วย
บอกวีค่ะพี่ตูน
เอามามามา
เลยค่ะ
มึงจะพูดอะไรปะ พูดอะไรสักอย่างดิ
คนไหนจ๊ะ
คุณแม่ตอนนี้เราอยู่ไหนคะ
อยู่แองชิรีดาเอาไม่ใช่ค่ะ เสือกระโจน
เสือกระโจน ช่องแคบเสือกระโจนนะคะอุ้ยบันไดคือชันมาก คือแบบ ไม่ใช่ลมก็คือลมอ่ะยิ่งเข้าไปเลย
ระยะผมระยะผมจะไกลกว่า
คนเยอะมากเลยค่ะ ช่องคลอดหรือเปล่า รายการช่องคลอด คนเยอะมากค่ะทุกคน วิวคือ วิวพันล้านเวอร์ จอสารอึงจึงป้า นี่นะคะเรากำลังเดินลงไปนะคะ คือเราต้อง เอ่อลงไปที่ เชงกิเลียเชงกิอะไรนะ แชงกรีล่า เอ่อ คือยังไงคะ โอ้ my god
ตั๋วตั๋ว
อันนี้คือบันไดเลื่อนที่เราจะลงนะคะ
สองฝั่งสองฝั่งได้เลย
นี่นะคะ อันนี้คือตั๋วที่เราจะลงไปที่ช่องแคบเสือกระโจนนะคะทุกคน
เอ๊ะดูดิ เส้นทาง
ไปค่ะตื่น
กำลังลงไปช่องแคบจ้า
ไปช่องแคบ
ช่องคลอดช่องคลอด
ช่องคลอด
แตมหันมาเร็วแตมเร็วทุกคนเลยทุกคนเลยค่ะทุกคนเลยค่ะ หันมาหันมา ถ่ายให้ค่ะ หนึ่งสองสาม
คนเยอะมากค่ะ อากาศก็คือแบบ หนาวมาก
บ๊ายบายก็บ๊ายบาย
นี่ฮอ
อะไรประมาณนี้ค่ะ
insert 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 นี่เรากำลังลงบันไดเลื่อนอันที่สองนะคะทุกคน
บันไดที่สอง บันได ช่องคลอดที่สอง
อุ๊ยตื่นเต้นมาก ว่าไงคะคารอน
เป็นไงบ้างจ๊ะพี่หนู
หวานไงมองเนี่ย
คนจีน น่ารักมาก นี่นะคะเรากำลังถึงค่ะ ช่องแคบเสือกระโจนนะคะ ตื่นเต้นมาก อ้าว ฟรีเท่ากับหนึ่งหยวน ตอนนี้เรากำลังลงบันไดเลื่อนอันที่สามนะคะ
นี่ตัวนี้จะเป็น Beauty Walker นะคะ
ได้แล้ว
สปอนเซอร์ลิฟกาล่านะคะ
กาล่านะคะ
จะเป็นแท่งปากกาแบบนี้
ลาวาคิกคิกปะ ลาวาคิกคิกไหม
ลาวาคิกคิก
นี่นะคะเรากำลังลงไป ตอนนี้เรากำลังลงไปเล่นอันที่สี่นะคะทุกคน
ใช่
คือแบบ
โอ้ยไม่เวอร์ชันน้ำแรงมากเลย
คือแบบจะถึงกี่โมงอ่ะ คือ ไม่ได้ป่ะ
เกินต้านปะลงบันไดปะ
เออ มีน้ำแรงมาก สวยมาก
在中间拉好黑色
ดูทางลงโคตรสวยอ่ะ
尽量在中间拉好黑色
พูดอะไรหน่อย คุณจะพูดอะไร ตอนนี้เราก็ถึงแล้วนะคะทุกคน เห็นนะผม ไม่มีเน็ตหรือเปล่า
尽量在中间拉好黑色
ตอนนี้เราถึงแล้วนะคะ เสือกระโจนค่ะ โอ้ยน้ำแรงมาก น้ำแรงมาก สวยมาก So beautiful. เป็นไงคะ น้ำแรงมาก น้ำแรงมาก Wow Amazing นี่เราลงมาข้างล่างนะคะสวยมาก น้ำคือแรงเวอร์คุณนา นี่เรากำลังเดินไปข้างล่างอีกนะคะทุกคน วิวจะดีมาก นี่หอ ทุกคนคะลงมาข้างล่างยิ่งสวยค่ะ อืม โคตรจะจึ้งคุณแม่ จึ้งปะ
โจจะอึ้ง
ห้องไหม
ไป
ห้องมาก นี่แหละค่ะเสือที่มันกระโจนมานะคะ คือมันเป็นตำนานค่ะทุกคนคือแบบว่านายพรานมาล่าเสือใช่ไหมแล้วทีนี้มันมีอ่า
คือมันไม่มีทางหนี
เสือตัวหนึ่งนะคะที่มันอยากหนีค่ะมันไม่อยากตายมันก็เลยกระโจนมันจะมีหินตรงนี้ใช่ไหมคะแล้วเสือมันก็กระโจนมานี่แล้วก็ผ่าข้ามมานี่นะคะทุกคน เออนี่แหละตำนาน